ก็มีประเด็นอีกแล้วนะครับมีประเด็นทางกองทัพบกกัมพูชากับทางโฆษกนางมาลีนะครับกล่าวหาเราว่าเราละเมิดข้อหยุดยิงเมื่อวันที่ 28 ความจริงก็คือมีสื่อมวลชนไปถามแม่ทัพภาคที่ 2 นะครับมันยังไงกันแน่ปราสาทตาควายเนี่ยนะครับแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ตอบไปว่ากรณีปราสาทตาควายเนี่ยเขมรมันยึดไปเขมรมันเอากำลังบุกโถมมาตรงนั้นแล้วมันยึดไปเรากำลังจะตีคืนนะครับเหลืออีก 30 เมตรเท่านั้นแหละจะถึงตัวปราสาทตาควายอยู่แล้วก็เป็นภารกิจต่อไปที่เราจะต้องยึดคืนหมายความแบบแปลเป็นไทยชัดๆคือถ้าหากเขมรมารุกรานเราอีกหรือเปิดศึกมายิงใส่เราอีกเที่ยวนี้จะต้องยึดคืนให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับจุดอื่นนี่เราเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วนะครับเหลือตรงนี้นะครับเราไม่ละเมิดสัญญาอยู่แล้วครับแต่ถ้าเราเอากำลังไปบุกยึดไอ้อย่างนั้นสิเราละเมิดสัญญานะครับเราถือสัญญาสุภาพบุรุษหยุดยิงก็หยุดยิงนะครับเรามันสุภาพบุรุษไปอ่ะถ้าวันนั้นเนี่ยเอาว่าไอ้ตัวทหารกัมพูชามันอยู่ในปราสาทตาควายถ้าเราไม่คิดว่าจะเป็นทำการทำลายโบราณสถานเนี่ยฮะผมว่าก็กดปลสใส่ตัวปราสาทไปคลึมคลึมคลึมเนี่ยนะครับ RPG ก็ได้เราก็มีนะครับทั้ง RPG ทั้งปลสทั้งปืนคอเราก็มีอัดใส่ตัวปราสาทก็ให้มันพังราบมาก่อนมึงก็อยู่ไม่ได้แล้วแต่นี่มึงผิดเขาห้ามใช้โบราณสถานเนี่ยเป็นที่ตั้งของทหารนะครับมึงไปใช้ตัวปราสาทเนี่ยมันเปรียบเทียบเหมือนกับคนร้ายไปอยู่ในฝูงชนเราก็ไม่กล้ายิงใส่มันวันนั้นเนี่ยมันน่าจะอัดตัวปราสาทไปเลยนะครับพังไม่เป็นไรกรมศิลปากรเราเนี่ยบอกอยู่แล้วว่าสร้างใหม่ได้เดี๋ยวเดียวท่านแม่ทัพภาค 2ก็ตอบว่าท่านเหลืออีก51วันท่านจะเกษียณนะครับเขมรยึดไปเนี่ยเราก็ต้องยึดคืนให้ได้หากมีการปะทะกันอีกเขมรนี่เชื่ออะไรไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ตหรือนางมาลีโคศกนี่นะครับทหารเขมรเสียชีวิตในการปะทะครั้งนี้นะครับแม่ทัพภาค 2บอกว่าประมาณ 3,000 คนเขมรบอกว่าเสียชีวิตไป5คนแล้วประธานาธิบดีสหรัฐประธานาธิบดีทรัมป์บอกมาแล้วทรัมป์เขาอยากจะคุยหน่อยว่าเขาเป็นตัวกลางให้เจรจาไทยกับกัมพูชานี่หยุดยิงกันนะครับเพราะว่ามันมีคนเสียชีวิตถึง 2,000 กว่าคนคำว่า 2,000 กว่าคนตัดไทยออกไปสัก18 คนที่เหลือก็เป็นของกัมพูชาแน่นอนอยู่แล้วประมาณ 2,000 คนตัวเลขที่ประธานาธิบดีทรัมป์บอกเนี่ยผมก็ว่าเขมรโกหกอเมริกาอีกโกหกอีก ถ้าตายจริงๆเนี่ยกี่พันคนตัวเลขมันไม่ยอมเปิดเผยนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยประเมินเอานะครับจากระเบิดที่เราไปทิ้งเนี่ยแต่ละลูกเนี่ยทหารมันจะต้องประจำการเช่นปืนคอมันก็ต้องมีชุดประจำการนะครับ3คน BM 21 ที่เราทำลายไปเนี่ยมันจะต้องมีชุดประจำการกี่คน6คนนะครับแต่ละลูกไปบอมเนี่ยเราไปบอมเนี่ยตรงจุดหมายหมดนะครับและจุดที่มันจะยึดฐานที่ตั้งปืนใหญ่กองบัญชาการเนี่ยผมประเมินว่าหลายพันคนนะผมว่าเกิน 3,000 คนนะครับแต่เขมรไม่เคยยอมรับความจริงเลยแม่นแถลงมาได้ว่าตาย5คนเสียชีวิต5คนคราวนี้มึงจะไป ด่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้ยังไงจะเอาใจเขาออกนอกหน้านอกตาจะเอาใจผัวใหม่ออกนอกหน้านอกตาไปเชิญเข้ามาวันที่15สิงหาเชิญท่านมาเลยนะท่านรัฐมนตรีของอเมริกามาเลยเอาเรือรบมาเลยนะครับจีนกระทืบมึงแน่ๆเขาผัวเก่าครองรักกับมึงอยู่เขาไปสร้างเรือนหอท่าเรือเรียมเขาไว้และไปเอาใจทำเป็นตีกอล์ฟที่ออกภาพโชว์นะครับก็ทุเรศเหลือเกินนะครับเอาภาพโชว์มานั่งบัญชาการรบเอาเมียมานะครับเอาเมียอบูลานีมานั่งอบูลานีแม่นั่งเท้าคางไม่มองหน้าผัวเลยผัวเหี้ยๆอย่างเงี้ยมานั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับที่จริงมันต้องการโชว์ภาพแก้วกาแฟมันเนี่ยเพื่อเป็นคนนิยมอเมริกาไงล่ะถ้าทำก็ทำให้ถึงพริกถึงขิงไปเลยฮุนเซนมึงเอาธงชาติอเมริกามาคาดหัวเลยแล้วเอารูปทรัมป์เนี่ยปักเป็นข้างบนหัวมึงอะรูปประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็คาดธงชาติอเมริกาเลยนะครับเอาให้ถึงพริกถึงขิงเลยจะเอาใจเขา นะครับ ป่วยจะตายอยู่แล้วนะครับ ลูกน้องบอกเอ้าโดบยาหน่อย ออกไปทำท่าตีกอล์ฟหน่อยตีกอล์ฟหน่อยนะครับตีกอล์ฟอะไรจะต้องโชว์แก้วกาแฟจะเอาใจประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ มันใช้ไม่ได้หรอกครับลูกน้องเราเนี่ยไปด้วยกันรบด้วยกันตายด้วยกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้อยู่ข้างหลังตายเราก็เก็บศพของเราเนี่ยทหารเราแม้แต่เสียชีวิตในเขตแดนกัมพูชาเราจะตีบุกเข้าไปเพื่อจะเอาศพกลับมา นี่คือศักดิ์ศรีของทหารไทยนักรบไทยเราไม่ทิ้งใครเข้าไว้ แต่คุณทิ้งทหารคุณอย่างหมาเลย นะครับอย่างหมาเลยปล่อยให้เขาตายเกลื่อนแนวชายแดน และครอบครัวของทหารเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงคุณเซน ไม่เข้าท่าถ้าผมเป็นลูกน้องนะผมไม่เอาอ่ะคุณละนายอย่างนี้ผมไม่เอาครับถ้ามันบุกลูดถ้ามันบุกใหม่เนี่ยนะครับต้องจัดการบ้านฮุนเซนครับเมื่อเช้าเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับอดีตท่านรองนายก3ท่านเลยนะครับบอกว่าถ้าท่านมีอำนาจเนี่ยและเปิดการรบอย่างเงี้ยท่านสั่ง F16 ไปบอมบ้านฮุนเซนแน่นอนนะครับไม่ใช่ชาวบ้านขี้เมาคุยกันร้านกาแฟนะเว้ยท่านบอกว่าถ้าท่านยังอยู่ในอำนาจนะท่านบอมบ้านฮุนเซนแน่มันถึงจะเผด็จศึกได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและหลังจากนั้นค่อยมาคุยกันนะครับถ้าพูดตรงๆนะว่าเราไปบอมบ้านฮุนเซนเนี่ยผิดไหมส่วนตัวผมว่าไม่ผิดครับเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นคนสั่งให้ทหารเนี่ยมาบุกประเทศไทยคนสั่งการมันอยู่ที่นั่นเราต้องจัดการคนสั่งการเหมือนกับเราเอาไปบอมกองพลน้อยที่5ที่6ของกัมพูชาเนี่ยแต่กองพลใหญ่จริงๆฐานบัญชาการใหญ่จริงๆคือที่บ้านฮุนเซนเราไม่ต้องการไปทิ้งให้ลูกเมียเขาเสียชีวิตครับเราต้องการจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับผมมองว่าไม่ผิดครับในส่วนตัวผมนะครับผู้ใหญ่นี่พูดไม่ได้ละครับไม่ว่าจะฝ่ายทหารไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจะไปพูดว่าไปบอมบ้านฮุนเซนไม่ได้ครับแต่ท่านสามารถพูดได้ว่าหากเขมรลุกรานไทยอีกและมีประชาชนเสียชีวิตแม้แต่คนเดียวผมจำเป็นต้อง จัดการที่ต้นต่อเพื่อให้ปัญหานี้มันจบพูดอย่างนี้แล้วมึงไปเอาส้นตีนคิดเอาฮุนเซนว่ากูจะบอมมึงไหมแต่ผมไปยุเข้าไว้แล้วนะครับเมื่อเช้านะครับว่าบอมมันเลยนะครับบอมมันเลยตอนนี้หมกตัวอยู่ในบ้านอย่างเดียวเอาทหาร BSQ ล้อมเลยกลัวพรรคพวกจะปฏิวัติยึดอำนาจโอ้โหทหารเนี่ยใครเป็นอดีตทหารเนี่ยเอาปืนคอไปตั้งเนี่ยมันก็ไม่รู้ไปตั้งตรงไหนนะไปตั้งในห้องน้ำห้องส้วมตรงไหนก็ไม่รู้นะครับไปกัน2คน3คนเท่านั้นแหละครับกดลูกปืนคอป้องลอยไปบ้านฮุนเซนเนี่ยนะครับแค่ลงนัดเดียวเนี่ยบารมีมึงก็หมดแล้วข่าวจะออกไปทั่วโลกเลยฮุนเซนโดนกระสุนปืนคอลอยเข้าไปกลางบ้านเนี่ยนะครับบารมีมันหมดแล้วและจะเกิดความปั่นป่วนในเขมรเลยใครที่จะยึดอำนาจในเขมรก็ฉวยจังหวะนี้แหละบอมบ้านฮุนเซนเนี่ยมันมีจังหวะบอมคือจังหวะที่มันยิงจรวดและปืนใหญ่มาลงเซเว่นเราเนี่ยปุ้งเข้าไปแล้วชาวบ้านเราเสียชีวิตตรงจุดนั้น8คนเนี่ยเด็กเราเสียชีวิตเด็กนอนท้ายรถเด็กตัวน้อยๆเนี่ยจังหวะเนี้ยมันน่าจะสั่งเครื่องบินไปบอมเลยนะครับอย่าไปคิดมากไปบอมเลยนะครับไปบอมเลยเพื่อจัดการคนสั่งอ่ะเพราะฮุนเซนออกมาวันนั้นว่ามันบัญชาการรบเองอะไรเองอ่ะนะฮะอเมริกาเขายังทำเลยนะครับเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละกัมพูชาถ้าไม่มีฮุนเซนผมว่าเจริญครับเพราะว่าเอาว่ากัมพูชากลับไปปกครองในระบอบกษัตริย์เนี่ยกษัตริย์พระมหากษัตริย์กัมพูชาพระองค์ปัจจุบันเนี่ยชื่อท่านอะไรก็ไม่รู้นะท่านสุภาพนอบน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็จิตใจโอบอ้อมอารีนะครับแต่กัมพูชาไม่เจริญเพราะมีไอ้เหี้ยฮุนเซนมีอำนาจเกือบ40 ปีมันเอาเงินอย่างเดียวเลยที่ผมพูดไม่ใช่ว่าผมจะมาโกรธฮุนเซนนะ เดิมก็รู้จักและก็ดีกันแต่ว่าคุณมาระลานประเทศไทยเนี่ยผมก็ต้องทำหน้าที่ผมนะครับผมก็ต้องทำหน้าที่ผมคุณก็ทำหน้าที่คุณคุณไปถามเจ้าของบ่อนที่มีคนไทยเป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วยว่าฮุนเซนเรียกเปอร์เซ็นต์ 30% จริงไหมเอาเข้าส่วนตัวแล้วตำรวจจับไอ้แก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันเข้ามาถามซิว่าไอ้เงินที่มันโกงเข้ามาได้ทั่วโลกเนี่ยฮุนเซนเรียก 15% จริงไหมแค่นี้มึงก็ตอบคำถามชาวบ้านเอากัมพูชาไม่ได้แล้วว่ามึงทำเพื่อประเทศชาติหรือทำเพื่อส่วนตัวชาวบ้านยากจนทหารยากจนไม่มีอะไรจะกินแต่ฮุนเซนแม่นบ้านอย่างกับวังผมว่าฮุนเซนเขาปัญญานิ่มนะในขณะที่ครอบครัวทหารสูญเสียญาติพี่น้องเขาร้องห่มร้องไห้ว่าพ่อเขาหายไปไหนไม่ยอมไปเก็บศพลูกน้องโอ้โหส้นตีนจริงๆมาทำเป็นตีกอล์ฟมีความสุขไอ้เหี้ยมึงยังทำไม่ถึงขั้นนะฮุนเซนมึงต้องเอาบุญลานีมาลีลาด้วยสิที่ห้องสีชมพูอ่ะ เขาจะได้เกลียดมึงเพิ่มขึ้น แทนที่จะไปแสดงความเสียใจกับลูกน้องไปบำรุงขวัญเขาเก็บศพนะครับถ้าไม่มีปัญญาเก็บศพมึงก็มาง้อไทยนี่ไทยนี่มูลนิธิไทยเนี่ยนะโอ้โหกระเฮี้ยนกระหือรือจะไปเก็บศพเนี่ยกูรับรองว่าคนไทยมีน้ำจิตน้ำใจจะไปช่วยมึงเก็บศพเนี่ยเป็นพันคนมูลนิธิเนี่ยนะครับจะเป็นพันคนนะครับผมรับไม่ได้นะจริงๆนะครับผู้บังคับบัญชาแบบนี้นะครับสั่งเราไปรบและตายแล้วไม่เก็บศพปล่อยเราแบบหมาเลยเนี่ยนะครับถ้าเป็นผมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคุณนะผมโดดต่อยคุณนะครับอย่าไปต่อยข้างที่ตามันเสียนะพยายามดูข้างตามันไม่เสียนะมาเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้จริงๆครับลูกน้องคุณสั่งเขาไปรบเขาเสียชีวิตแทนที่จะเก็บศพแม่นมาทำท่าตีกอล์ฟมีความสุขแล้วไม่รู้ว่าทีมงานคุณหรือไงก็ไม่รู้จะมาแอคขู่คนไทยบอกผมบัญชาการรบอยู่ตลอด24ชั่วโมงเสือกเอาเมียไปนั่งคู่อยู่ด้วย เมียมันไม่ไว้ใจครับไอ้เวนบอกบัญชาการรบนะครับปกติมันเอาโซ่ผูกเอวเขาไว้หรือเปล่าไม่รู้บุรณีกลัวหายอะ บุรณีเลยไปนั่งคู่อยู่ด้วยไม่มีโลกนี้นะครับ โลกนี้ไม่มีใครเขาจะบัญชาการรบเอาเมียไปนั่งประกบแล้วเมียนั่งแบบหน้าเป็นตะบึ้งเลยไม่หันหน้ามองผัวเลยนะครับมาเนี่ยกูก็ไม่รู้มึงคิดอะไรนะ มันมีภาพหลุดมาไง ที่ฮุนเซนเมาอะ แล้วเมียหรือลูกก็ไม่รู้ไปดึงมาเนี่ยเดินเปาะแปะเปาะแปะใส่เสื้อกล้ามตัวหนึ่งแล้วก็ผ้ากำม้าผืนหนึ่งนะ เมียไปดึงมาลูกหลานนั่งรอกินข้าวก็ไม่ยอมกินข้าวมัวแต่แดกเหล้าอยู่นั่นแหละนะฮะ ไอ้ภาพอย่างนี้ให้หลุดมาไม่ได้มันเป็นความในครอบครัวความไม่ดีในครอบครัวคุณนะครับให้หลุดมาไม่ได้นะฮะเตือนกันด้วยความหวังดีนะคุณเซน ไอ้ภาพอย่างนี้มันเสื่อมบารมีคุณอะ ไอ้หาเป็นถึงผู้นำในกัมพูชาเนี่ยฮุนเซนใหญ่กว่ากษัตริย์อีกนะไอ้เหี้ยแต่ให้ผู้หญิงดึง และน่าจะตัดคลิปนะครับก่อนเอามาลงเนี่ยกูว่าเมียของตบหัวหลายทีนะครับกว่าจะไปนั่งกินได้นะอาจจะตัดคลิปตอนเมียตบหัวออกอะ เพราะตอนที่เราดึงเนี่ยเมาใครมองเนี่ยประชาชนทั่วไปทั้งคนไทยคนกัมพูชาก็รู้ว่าฮุนเซนเมาเดินเป๋ไปเป๋มาก่อนไปนั่งกินข้าวอ่ะพี่คิดว่าเมียจะตบไปหลายทีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถึงยอมไปนั่งกินข้าวกับหลานน่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ